มีใครเป็นปานดำแบบเคสนี้บ้างไหมคะ ช่วงนี้มีเคสมาปรึกษาในเรื่องของปานดำเยอะมากๆค่ะ วันนี้พามาดูการรักษาปานดำค่ะ ปานดำเกิดจากการเจริญเติบโตที่มากเกินไปของเซลล์เมลาโนไซต์หรือว่าเซลล์เม็ดสี ส่วนใหญ่เป็นตั้งแต่เกิด และพอวัยรุ่นก็จะมีขนาดที่เริ่มโตขึ้น ปานดำเกิดได้ในหลาย ๆ ตำแหน่งค่ะ อาจจะเกิดบริเวณใบหน้าลำตัวหรือว่าแขนขาได้ ปานดำโดยทั่วไปอาจจะไม่หายเอง แต่สามารถรักษาได้ด้วยการทำเลเซอร์ค่ะ หมอจะใช้เป็นการทำเลเซอร์ในการกำจัด ก่อนทำจะมีการฉีดยาชาให้ก่อน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเจ็บค่ะ เวลาเลเซอร์ต้องค่อยๆเลเซอร์เม็ดสีให้หลุดออกค่ะ ในแต่ละรอบจะกำจัดเม็ดสีให้หลุดออกได้มากที่สุด จะไม่ลงลึกจนเกินไปเพื่อป้องกันการเกิดแผลเป็นค่ะ ในเคสปานดำที่มีขนหมอจะกำจัดขนออกให้ก่อนค่ะ หลังจากเลเซอร์หมอมียาทาฆ่าเชื้อให้ทาต่อเนื่อง แนะนำงดโดนน้ำจนกว่าแผลจะแห้งค่ะ ใครที่มีปานดำและไม่มั่นใจสามารถมาปรึกษาได้นะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ